สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอโครงการล่องเรือรักท้องถิ่น สืบสานวัฒนธรรม ณ บ้านศาลาดิน โดยโครงการของพวกเราจะนำเสนอวิถีชีวิต วัฒนธรรมของบ้านศาลาดิน ผ่านคลิปวิดีโอ แต่ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอ เราขอพูดถึงหลักการและเหตุผล รวมถึงวัตถุประสงค์ของโครงการก่อนนะคะ เริ่มจากหลักการและเหตุผล บ้านศาลาดินเป็นชุมชนเก่าแก่ริมคลองมหาสวัสดิ์ที่มีวิถีชีวิตเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์น่าหลงใหล เนื่องจากสถานที่นี้ผสมผสานความเป็นชนบทให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยใหม่ได้เป็นอย่างดี กล่าวคือการนำเอาวิถีชีวิต ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมดั้งเดิมของชุมชน มาพัฒนาสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น่าสนใจ เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์และกลิ่นอายความเป็นชุมชนบ้านศาลาดิน ให้กับคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำจึงจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อพาตนเองเข้าไปเรียนรู้วิถีชีวิตจากแหล่งเรียนรู้ สัมผัสประสบการณ์ตรง และลองลงมือทำกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมณสถานที่จริง จากนั้นนำเอาประสบการณ์ความรู้ที่ได้ มาสรุปองค์ความรู้เป็นคลิปวิดีโอ เผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เพื่อส่งเสริมให้คนที่สนใจมาท่องเที่ยวและเรียนรู้วิถีชีวิตจากที่นี่ มากไปกว่านั้นคือทำให้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนแห่งนี้ เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น และถูกสืบสานให้คงอยู่ต่อไปค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อให้เด็กเยาวชนและบุคคลที่สนใจมีความรู้ความเข้าใจวิถีชีวิตท้องถิ่น ศิลปวัฒนธรรม และเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นณบ้านศาลาดิน ผ่านคลิปวิดีโอทางสื่อโซเชียลมีเดียให้กับทุกคนได้รับชม 2. เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของบ้านศาลาดิน ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และ 3. เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของหมู่บ้านศาลาดินให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ และนี่ก็คือหลักการเหตุผลและวัตถุประสงค์ทั้งหมดของโครงการ ต่อไปจะเป็นคลิปวิดีโอการทำกิจกรรมของพวกเราไปชมกันได้เลยค่ะ Say hi สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านศาลาดินแล้วนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาลงเรือหางยาวกันแบบนี้ก่อนเลยค่ะ การเดินทางภายในชุมชนบ้านศาลาดินนะคะ ส่วนมากจะเดินทางด้วยเรือ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมที่มีเสน่ห์มากๆ เพราะในสมัยนี้เราไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่เลยค่ะ นั่งเรือชมวิวแม่น้ำกันได้สักพัก เราก็มาถึงฐานกิจกรรมฐานแรกกันแล้วค่ะ นั่นก็คือบ้านข้าวตัง ซึ่งฐานนี้นะคะ เราจะได้ชมการสาธิตการทำข้าวตัง และได้กินข้าวตังอร่อยๆแบบไม่อั้นเลยค่ะ การทำข้าวตังของบ้านสารดินก็ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากนำข้าวไปหุงให้สุกนิ่มๆ จากนั้นนำข้าวมานวด ใช้แผ่นไม้กดออกให้เป็นแผ่นบางๆ จากนั้นนะคะนำแม่พิมพ์รูปทรงต่างๆ ที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นรูปหัวใจ รูปดอกไม้ รูปดาว หรือรูปสัตว์ต่างๆนะคะ อะไรก็ได้ที่เราต้องการมากดทับลงไปให้เป็นรูปทรงแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นใช้ไม้หรือใช้มือของเรานะคะ ดึงส่วนของแผ่นข้าวที่เราไม่ต้องการออกไป จากนั้นนำแผ่นข้าวตังไปตากแดด โดยจะต้องตากข้ามวันเพื่อให้ข้าวตังแห้งสนิทค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการนำข้าวตังมาทอดในน้ำมัน 150 องศา เมื่อข้าวตังลอยขึ้นมาเป็นแผ่นสวยงามแบบนี้ แปลว่าพร้อมทานได้แล้วค่ะ ในส่วนของไฮไลท์ที่อยากแนะนำทุกคนให้มาลองมากๆ ก็คือการทานข้าวตังสดๆ และทานด้วยน้ำซอสสูตรเฉพาะของบ้านสารดินแบบนี้เลยค่ะ ข้าวตังร้อนๆที่ทอดเสร็จใหม่จากกระทะ บวกกับน้ำซอสสูตรเฉพาะของบ้านสารดิน เมื่อทานรวมกันแล้วเป็นรสชาติที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ ดูหน้าของพวกเรานะคะ แต่ละคนคือฟินแล้วก็กินไม่หยุดเลยค่ะ เมื่อชิมข้าวตังเสร็จแล้ว เราก็ไปกันต่อที่นาบัวลุงแจ่มกันเลยค่ะ สำหรับที่นี่พวกเรามีโอกาสได้พายเรือไปเก็บดอกบัวด้วยตัวเองกันด้วยค่ะ นับว่าเป็นประสบการณ์ใหม่มากๆ เพราะพวกเรายังไม่เคยเก็บดอกบัวด้วยตัวเองแบบนี้มาก่อนสำหรับใครที่อยากมาทำตามแบบพวกเรานะคะ แต่พายเรือไม่เป็นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะจะมีคุณลุงหรือเจ้าหน้าที่ที่นี่มาช่วยพวกเราพายและสอนวิธีการเก็บดอกบัวค่ะ เป็นไงชาเกสร
ก็ชา
ดอกบัว มันเหมือนเก๊กฮวยวะ
เออเก๊กฮวยแต่ว่าอ่อนกว่า แต่เป็นกลิ่นชา
อร่อย
ขอรีวิว
มันหวานอะแล้วก็กลิ่นชา
รีวิวแบบไม่อวย
feel โออิชิ
รีวิวแบบไม่อวย
รีวิวไม่อวย
เออคล้าย
เหมือนโออิชิใช่เลย
ใช่ไหม
นี่อร่อย
ๆสดชื่น
นั่นแหละค่ะ ความรู้สึกหลังจากที่พวกเราได้ลองชิมชาดอกบัวเป็นครั้งแรก และตอนนี้พวกเราก็กำลังหันมาตั้งใจนั่งพับกลีบดอกบัวที่ไปเก็บมาอยู่ค่ะ เพราะเดี๋ยวเสร็จแล้วพวกเราจะนำไปไหว้พระที่วัดสุวรรณกันก่อนกลับบ้านด้วย อยากจะบอกว่าภูมิใจกับผลงานมากๆค่ะ เพราะรู้สึกว่าดอกบัวของพวกเราออกมาสวยสุดๆ ทำกิจกรรมได้ไม่เท่าไหร่ ท้องของพวกเราก็เริ่มร้องหาอาหารกันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไม่รอช้าพวกเราก็สั่งอาหารกันมาเลยค่ะ เมนูที่พวกเราเลือกสั่งก็มีทั้งผัดไทย ยำวุ้นเส้น ข้าวห่อใบบัว และเมี่ยงกีบบัวค่ะ ซึ่งรสชาติอาหารก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังเลยจริงๆ เพราะอร่อยและฟินมากทุกเมนูเลยค่ะ ถ้ามีเวลาว่าง พวกเราก็อยากจะกลับไปกินอีกรอบนะคะ แอบกระซิบนะคะ ราคาอาหารมิตรภาพมาก คุ้มค่าเกินรสชาติจริงๆค่ะ เมื่อทานอิ่มท้องกันแล้ว พวกเราก็พร้อมเดินทางไปต่อแล้วค่ะ ต่อไปพวกเรามาอยู่กันที่บ้านฟักข้าวคณิษฐาค่ะ ฐานนี้พวกเราได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากฟักข้าวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำฟักข้าว สบู่ โลชั่น ขนมอารัว หรือขนมอื่นๆ ซึ่งจากเดิมที่พวกเราไม่ค่อยรู้จักฟักข้าวเลยว่าสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง แต่พอมีโอกาสได้มายืนฟังคุณป้าเล่าข้อมูลต่างๆของฟักข้าวให้ฟัง ก็ทำให้พวกเราได้รับความรู้ใหม่ๆมากขึ้นเยอะเลยค่ะ พวกเราเพิ่งรู้ว่าฟักข้าวเป็นพืชที่ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน ไม่ใช่แค่ส่วนผลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ใช้ได้ตั้งแต่ราก ผล และใบ ซึ่งรากสามารถใช้เป็นยาถอนพิษได้ ผลสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้อย่างหลากหลาย และสุดท้ายใบสามารถนำไปย้อมสีผ้าได้อีกด้วยค่ะ และถ้าหากใครอยากรู้จักฟักข้าวเพิ่มเติม ก็สามารถตามพวกเรามาที่บ้านฟักข้าวคณิษฐาได้นะคะ ลองมาชิม ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์จากฟักข้าว รับรองว่าทุกคนจะได้รับความรู้ใหม่ๆ และชื่นชอบในฟักข้าวมากขึ้นแน่นอนค่ะ ใช้เวลาไปเพลินๆ ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ มีเจ้าน้องหมามาส่งพวกเราก่อนกลับด้วย แต่ก่อนจะเดินทางออกจากบ้านศาลาดิน พวกเราก็ไม่ลืมที่จะนำดอกบัวที่เก็บมาเข้าไปไหว้พระทำบุญ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตก่อนค่ะ และถ้าหากใครเป็นสายมูแบบพวกเรา ลองมาเสี่ยงเซียมซี และนำเลขไปเสี่ยงดวงซื้อรางวัล อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นได้นะคะ เผื่อรางวัลที่1อาจจะเป็นของเราก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่พวกเราได้มีโอกาสมาทำที่บ้านศาลาดินใน1วัน สำหรับใครที่ดูคลิปของพวกเราแล้ว หวังว่าทุกคนจะชอบและหลงรักเสน่ห์ของบ้านศาลาดิน จนต้องตามรอยพวกเรามาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะ สุดท้ายนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ